เมื่อกี้เราคุยกันไปแล้ว จบกันไปคดีความชนะ แต่ ภาพมันยังคงติด คนจำนวนมากก็ยังคิดว่าเธอ ตีเมีย เธอติดยา อีเรื่องติดยาเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนที่เป็นแฟนคลับของเธอ เขาจะต้องมองกันไหมพ่อแม่ก็ต้องอย่าไปฟังเพลงของตามันเลยอย่างนั้นอย่างนี้ เดี๋ยวก็ลูกเต้าจะไปเอาตัวอย่างมา เนี่ยตรงนี้สังคมไทยเนี่ยแรงเกินกว่าเหตุ ถ้าเป็นเมืองนอกเขาไม่ซีเรียสนะจบแล้วแล้วกัน นั่นน่ะสิตาทำไงดีล่ะที่รัก
ไม่เป็นไรครับตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมพยายามกำลัง คือความคิดคนเราคงไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนความคิดได้แต่สิ่งที่เราพยายามที่จะพิสูจน์ทุกวันนี้ผมเชื่อว่ามันมีความจริงอยู่ในนั้นไม่ว่าจะเป็นการ present ตัวเองเป็นนักกีฬา เกี่ยวกับฟุตบอล
จ้ะ
การเปิดไปช่วยสังคมด้วยการเปิดคลินิกสอนฟุตบอล
จ้ะ
แล้วก็ล่าสุดอย่างงานล่าสุดเนี่ยผมไปเป็นวิทยากรร่วมในงานของปปส.เกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็วันที่ 18 นี้ผมจะไปทำงานให้กับTo
ปราบปรามยาเสพติดโอ้ดี
be number one เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดอีกเช่นกันครับผม
แต่ก็นั่นแหละนะตาเขาบอกนะคุณผู้ชมเจ้าขาทำเสียหรือพลาดไปครั้งเดียวโอ้ยทำดีอีกล้านครั้งคนยังไม่ค่อยจะพูดถึงเท่ากับอีทำเสียทีเดียวทุกย่างก้าวของชีวิตมนุษย์มันคือประวัติศาสตร์
ครับ
ตาเดินผ่านสะดุดมาเที่ยวเดียวเอง
ผม ใช่
ดีค่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ชอบที่จะพูดเรื่องนี้แต่ไม่ได้ประจานหนูนะ
ครับ
แต่อยากจะบอกนะคุณผู้ชมคะสังคมไทยเป็นสังคมที่เต็มไปด้วยการให้โอกาสคนเสมอโดยเฉพาะคนที่คิดได้เพราะมีคนจำนวนมากทีเดียวที่ทำผิดอยู่แล้วก็ไม่ยอมรับว่าตัวเองว่าผิดจนกระทั่งลมหายใจสุดท้าย ติดคุกติดตารางก็ยังบอกตัวเองไม่ผิดคนแบบนี้ก็ยังมีเยอะแยะไปจริงไหมคะแต่น้องตาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็ทำตัวเองได้ดีสักขนาดนี้มันก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมและยังกล้าหาญชาญชัยที่จะมานั่งเล่าให้ฟังเพื่อจะได้เป็นตัวอย่างกับเยาวชนว่าอย่ากลับไปข้องแวะเกี่ยวกับยาเสพติด
ครับ ต้องบอกว่าอย่าไปเฉียดเลย
อย่าไปเฉียดเลย
ใช่ครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีผลกระทบต่อชีวิตค่อนข้างมากมากเลยครับ
นะคะ ตาก็คงต้องหาสถานที่ที่จะออกมาพูดเพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสฟังตาบ้างจากปากของตัวเองซึ่งรายการของเรากำลังทำหน้าที่นี้อยู่คุณผู้ชมเดี๋ยวจะหาว่าอุ้ยตายแล้วมาเคลียร์เด็กในบ้านของตัวเองหรือเปล่าอดีตเด็กของเราเราก็ช่วยกันเคลียร์ช่วยกันลุ้นอันนี้ก็คงไม่ใช่หรอกถ้าไม่ดีนะคะผู้บริหารเขาก็ กวาดเรียบค่ะที่นี่เขาไม่ส่งเสริมกัน
จริง จริงๆแล้วพิเศษนะครับอาจารย์ครับผมพอผมรู้จากทีมงานว่าเป็นอาจารย์ผมก็เลยค่อนข้างที่จริงๆแล้วผมไม่ค่อยอยากจะออกรายการพูดเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดเท่าไหร่แล้วผมอยากลืมมันไปครับ
จ้ะ แล้วก็ไม่อยากให้สังคมมาฟังเรื่องนี้อีกเหมือนกับว่าจะลืมแล้วไอ้อีนี่ก็มาขุดออกมาอีกเธออาจจะคิดแบบนี้แต่ไม่นะคุณผู้ชมเจ้าค่ะวันนี้คิดว่าเรากำลังนั่งพูดถึงสิ่งเพราะบอกว่าบทเรียนของความผิดพลาดของคนอื่นที่เราต้องศึกษานั้นเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากกว่าเรามานั่งศึกษาแต่ความสำเร็จของผู้อื่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ใช่ใช่ ครับ บางทีก็น้อยใจครับว่าไม่น่าเกิดมาเป็นตัวอย่างเลย
เหรอไม่หรอกค่ะ ต้าก็คงจะต้องพูดบ้างนะกับคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่
ครับ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่าถึงแม้เหตุการณ์จะผ่านไปหลายๆปีคุณผู้ชมบางคนก็อาจจะยังคงจำอยู่วันนี้น้องมานั่งสวยๆแล้วก็ดูดีดูดีให้โอกาสน้องนะคุณผู้ชมอาตาคุยเสภาพูดไปเลยว่าสิ่งที่ผ่านมามันจบไปแล้วมันไม่ใช่ชนะคดีแล้วพูดจากปาก
ก็ถ้าให้พูดก็ผมแคร์เรื่อง ที่จะมีคนมาคิดว่าผมเป็นคนที่ทำร้ายร่างกายผู้หญิงมากกว่า
ครับ
อย่างเรื่องยาเสพติดมันเป็นเรื่องธรรมชาติของผู้ชายอ่ะบางทีมันก็พลาดเข้าไปได้แต่แคร์เรื่องผมไม่ใช่ต๊ะตีเมียไม่ใช่ไม่เคยตีผู้หญิงครับ
เรื่องนี้รู้สึกเสียศักดิ์ศรีมาก
ตรงนี้รู้สึกศักดิ์ศรีมากเพราะว่าผมค่อนข้างที่แบบ คือมีฮอร์โมนผู้ชายค่อนข้างสูงเป็นผู้ชายเป็นนักเลง ตีวรันฟันแทงผมไม่เคยกลัวแต่ผมไม่เคยทำร้ายผู้หญิง
มันเป็นความรู้สึกว่ามันทำให้เราเสื่อมเสียศักดิ์ศรี
เสื่อมเสียฮะเสื่อมเสีย
มากแต่มันก็จบไปแล้วนะแต่เธอก็กลัวว่าผู้หญิงหลายๆคนที่จะก้าวเข้ามาในชีวิตเธอกลัวเธอคิดว่าเขาไปกระสับทรายหรือไงยะ
นั่นไงผมแคร์ตรงนั้นน่ะ
งั้นในความเป็นจริงฉันถามเธอส่วนตัวได้ไหม
ครับ
ไม่อยากออกสื่อเลยซาดิสหรือเปล่าเราน่ะ
ก็ไม่ซาดิสครับซาดิสตรงกับเรื่องอะไรครับ
อ่ะ
ไม่ซาดิสครับผม
ตาชอบวกอะทำให้ฉันใจแป้วไปเลยอะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นคนสุภาพนะ
ไม่ซาดิสครับผมเป็นคนสุภาพครับ
แล้วก็โรแมนติกใช่ไหม
นิดนึงครับ
จ้ะโอเคค่ะ แต่ที่ผ่านมานะคุณผู้ชมเจ้าขาเขาก็มองว่าหลังจากเป็นเรื่องมีราวเสร็จแล้ว ฉุดไม่ขึ้น ตกอับ
ครับ
ไปตะเวนขายของเปิดท้ายขายโน่นขายนี่โอ้ยดูแย่ ทั้งที่คนอื่นเขาก็ขายกันเนาะแต่ทำไมตะดูเน่าจังอะ
งั้นเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังย้อนนิดนึงก็คือว่า
เล่ายาวๆ
ตอนที่ช่วงนะตอนนั้นผมก็มีแฟนครับแล้วแฟนก็จบปริญญาตรีแฟนผมเนี่ยค่อนข้างที่เป็นคนที่ชอบแต่งตัวเป็นผู้หญิงชอบแต่งตัว
ครับ
แล้วก็ เขาก็มีความคิดว่าเขาอยากจะทำแบรนด์เสื้อผ้าของเขา ทีนี้ก็ เริ่มทำแล้วก็พอดีผมก็ไปรู้จักกับน้องโก้โก้หน้าเด้ง พี่เป้
ก็ธีรศักดิ์
ครับผมพี่เป้ไฮล็อกอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า ทางเมเจอร์รัชโยธินเนี่ย เขามีเปิดท้ายแล้วก็มีล็อกหนึ่งเนี่ยเขาให้ดาราเข้าไปทำ
อ่าฮะ
โดยที่เขาให้สิทธิ์โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพื่อเป็นการโปรโมทตลาดเขาเป็นการแลกเปลี่ยนกัน
มีดารามาเยอะ
ใช่เราก็เลยเห็นว่า ตรงนั้นนะเราก็เลยไปขอร้านเขาแล้วก็ทำร้านที่นั่นร้านหนึ่งแล้วก็มีไปเปิดที่จังหวัดโคราชอีกร้านหนึ่งครับผมเพราะว่าชอบเดินทาง
จังหวัดนครราชสีมา
ครับผม
โอเค
ก็เปิดที่โคราชแล้วก็ คือผมก็งงนะฮะพอ search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาก็บอกว่า ต๊ะตกอับ
โอ้
ขายเสื้อผ้าหน้าห้าง
มาอุ้ยเขาโพสต์กันสุดฤทธิ์เมาส์กันใหญ่เลย
ฮะ คือ
เม้นกัน
ครับผมก็อยากจะ แรกๆก็รู้สึกอะว่าแบบเอ๊ะทำไมต้องตกอับการขายเสื้อผ้านี่มันก็เป็นอาชีพบริสุทธิ์ซึ่งช่วงที่ผมทำเนี่ย ผมก็ยังไปเจอพี่โด่งผู้บริหารช่อง8เนี่ยฮะก็ไปทำด้วยกันนะไปหาซื้อเป็นเลือกซื้อเสื้อผ้าด้วยกันน่ะ
เออ
คือแบบ
ก็ขายของอยู่
คือ อย่างน้องโก้หน้าแดงที่ทำครีมเนี่ยเขาก็มีหนังสือเกี่ยวกับเศรษฐกิจไปสัมภาษณ์ก็ชมว่าแบบทำธุรกิจหลายอย่างทำขายรองเท้าแตะน้องโก้ก็ขายรองเท้าแตะบูธเขานะฮะก็ขายรองเท้าแตะก็ชมว่า
ซึ่งกระจอกยิ่งกว่าเสื้อผ้าที่เธอขายอีก
ก็ชมน้องแพทณปภา ก็ ออกข่าวช่อง3ว่าโอ้ละครเยอะแยะยังมีเวลามาทำธุรกิจเสื้อผ้าก็ชมกันไปทั้งที่ร้านมันอยู่ติดกันอาจารย์ร้านอยู่ติดกันแค่2ล็อกเอง
แต่ของตา
ตะตกอับ
ตกอับ
<laughs>
ทำไมข่าวมันหน้ามือเป็นหลังเท้าอย่างนั้นล่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าบอกความจริงว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นคนไปทำหรอก ก็ไปให้กำลังใจแฟนคือแฟนเขาชอบเกี่ยวกับทำเสื้อผ้าเขาออกแบบทำเสื้อผ้าแล้วก็เอาทำแล้วก็มาขายผมก็มีหน้าที่เป็นกำลังใจขับรถพาเขาไปคอย
อื ม
ให้กำลังใจเฉยตัวผมเองไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับการทำเสื้อผ้าอะไรเลยครับ
ซึ่งถ้าช่วงนั้นเธอเปลี่ยนใจสักกลับใจมาขับรถพาฉันหิ้วตะกร้าไปจ่ายตลาดเธออาจจะเป็นข่าวบวกก็ได้เธอไม่คิดเองช่วงนั้นใช่ไหมล่ะตอนนั้นต้าเคยคิดมาว่า
<laughs> ขับพอร์ชเลย <laughs>
จะพยายามหาทางกลับเข้าสู่วงการร้องเพลงให้ได้
คือจริงๆแล้วผมตั้งแต่วันที่เป็นข่าวจนถึงวันนี้ผมก็ยังมีงานร้องเพลงอยู่ครับอาจารย์
คิดตลอดเวลาไหม อ๋อ่
แต หลังๆเนี่ยหลังๆมานี่ก็รูปแบบของงานมันจะเริ่มเปลี่ยนไปละ
ครับ
จากที่เคยร้องในผับที่เป็นกระแสหลักก็จะต้องเป็นผับที่มันเป็นเลโทร
อืม
เพราะว่าผมเลือกแล้วครับเพราะตอนนี้ล่าสุดเนี่ยมีคนจะจ้างผมไปร้องในผับที่เป็นผับวัยรุ่นน่ะ
อืม
คือผมเข้าใจแล้วว่า ส่วนใหญ่เขาจะไม่รู้จักเราละ แต่ผมก็ไปนะอาจารย์เชื่อไหมตลกมากเลยทั้งผับอะครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นแฟนคลับผมหมดเลย
เออ โอ
แต่จะแบบเป็นคนที่แบบ25
้
อัพแต่อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมันแบบนั่งงงว่าแบบใครวะอะไรเงี้ย
ก็เขาคงมีเขามี generation ใหม่เริ่มเข้ามา
ผมก็แคร์ตรงนี้ ใช่ครับผมจะแคร์ตรงนี้เพราะฉะนั้นรูปแบบงานก็จะเปลี่ยนไปแล้วก็จะเป็นงานแบบ ผับร้านอาหารก็จะเป็นเลโทรเป็นเพลงเก่ามากขึ้นงานก็จะเป็นงานแบบร้องเพลงงานวันเกิดมันเป็นอีเวนต์อะไรอย่างนี้มากกว่าครับผม
อืม แล้วเขาก็ระบุเลยอยากได้ตา
ครับผมก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเราก็ยังได้ตรงความที่มันเป็นเพลงเก่าที่ พอร้องไปแล้วเขาจำได้อะครับ
ก็แสดงว่าผลงานเก่าๆก็ยังคงส่งคุณประโยชน์ให้กับชีวิตเราจนถึงทุกวันนี้
ครับผม ครับผม
ตาเป็นคนดูแลตัวเองดีมากนะไม่กล้าถามอายุโดยจะคิดว่าน่าจะสัก30ได้แล้วมั้ง
ครับ บอกได้ไหมครับ
ก็แล้วแต่เธอเธอจะปกปิดไหมล่ะ
<laughs> บอกจริงๆจริงๆบอกได้ถ้าเกิดคนที่เป็นแฟนผมจริงๆก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าผมอายุเท่าไหร่จริงๆพฤศจิกายนปีนี้ก็จะครบ40แล้วครับ
โอ้ยคุณพระคุณเจ้า40หน้าตาน่าเอ็นดูและยังวัยรุ่นขนาดนี้เลย
ครับ
ตาเธอเป็นคนมีพรสวรรค์มากเลยนะนั่งตรงนี้จะรู้นะคุณผู้ชมว่าเขาหล่อหล่อหล่อแล้วก็น่าเอ็นดูจริงๆเลยเสียงเธอก็ยังโอเคเธอคิดว่าทุกวันนี้ที่เธออยู่ได้ด้วยความสามารถทางร้องเพลงหรือว่าความหล่อของเธอ
คือถ้าบอกว่าความหล่อผมว่าน่าจะไม่ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วมีคนหล่อกว่าผมเยอะแยะแต่ ผมมีอย่างหนึ่งที่สวรรค์ให้มาก็คือเสียงของผม
แต่เวลาคุยเธอแหบมากเลยนะ
แหบมากนะครับ
โอ้แต่เวลาร้องเพลงเธอเขย่า แบบ
ครับ คือพอ
เขย่ากึ๋นมากเลยนะเสียงเธออ่ะ
<laughs> อันนี้เป็นไดอะล็อกของเฮียฮอนะครับผม เฮียฮอเขาเคยบอกไว้ว่า สวรรค์ประทานมาให้
นี่ละมั้งคือกำลังใจที่ทำให้น้องต๊ะ บอยสเก๊าท์ของเดียนนะคะยังคงยืนหยัดแล้วก็ต่อสู้กับชีวิต เพราะคำที่ผู้ใหญ่เคยชมว่าเสียงเนี่ยเหมือน สวรรค์ประทานให้
<laughs> จริงๆเนี่ยมันมีเรื่องตลกครับตอนที่ผมมาอยู่ rs ใหม่ๆเนี่ยเกือบโดนผ่ากล่องเสียงแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> เขาบอกว่ามีปัญหา <laughs> เขานึกว่าเป็นปัญหาจากกล่องเสียงแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับผม
เขาคิดว่าพิการ เสียงเราเป็นอย่างนี้เอง
เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับ
เขาเรียกว่าแหบเสน่ห์ค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะแล้วก็แหบทำเงินทำทองด้วยนะคะดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม Subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดสิเร็วกด